สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผม Hyonjin นะครับ เอาจริงช่องของเรานี่ก็ห่างหายไปจากการลงคลิปมานานถึง สอง เดือนได้แล้วเนี่ย คืออยากจะสารภาพบาปว่าช่วงนั้นต้องทำงานหาเงินมาเติมเกมนี้แล้วก็ <laughs> ติดขี้เกียจ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วพร้อมกับคอนเทนต์ที่จะมาขายเกมนี้ให้กับพวกคุณใน patch สองจุดสอง กัน และในอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเป็น patch สองจุดสาม ของการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีเต็มของเกม WutheringWaves อีกด้วย และสำหรับใครที่ลังเลว่าจะเล่นเกมนี้ดีไหม แล้วผ่านมาดูคลิปนี้พอดีเนี่ย ก็แนะนำว่าโหลดเกมนี้เลยครับจริงๆนะ เพราะว่าสำหรับผมนะ patch นี้ถือเป็นสวรรค์ของผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาเล่นเกม WuWa หรือแม้แต่คนที่อยากจะกลับมาเล่นเกมนี้บอกเลยว่าควรจะกลับมามากๆ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จากที่เล่นเกม WuWa มาเกือบจะหนึ่งปีได้แล้วเนี่ยณจุดๆนี้ก็ขอกล่าวยินดีต้อนรับผู้เล่นหน้าเก่าหรือผู้เล่นหน้าใหม่ที่สนใจเกมนี้กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะติด Time Stamp แยกเอาไว้ให้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่และก็ผู้เล่นหน้าเก่าที่อยากจะกลับมาเล่น และก่อนจะไปพูดคุยกันขอติดคำเตือนโตๆไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้ผมมาขายล้วนๆ และสำหรับใครที่ไม่อยากโดนลดค่าสติจากเกมที่คุณรักเนี่ยก็ข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับ เพราะผมเข้าใจไงเพราะว่าเล่นเกมนี้เกมเดียวก็ไม่มีเงินจะแดกกันเนี่ย สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่เรามาทำความรู้จักกับเกม WutheringWaves กันก่อนว่าทำไมผมถึงอยากขายเกมนี้ให้พวกคุณจัง โดยในเรื่องของเกม WutheringWaves หรือว่าธีมของเกมนี้เนี่ยจะเริ่มต้นมาด้วยความเป็น Earth Apocalypse หรือว่าโลกล่มสลาย ซึ่งอยู่ในช่วงที่กำลังฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา และก็อยู่ในช่วงก่อสร้างตั้งหลักปักฐาน เพื่อที่จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยและก็ป้องกันสิ่งมีชีวิตที่จะมาลุกรานเรา โดยในเรื่องของเกมนี้นั้นจะดำเนินไปพร้อมกับตัวเอกของเรา ที่คุณสามารถเลือกเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้ เอาจริงในเรื่องมันไม่ได้ต่างกันมากเลย ต่างกันแค่ความซิมตัวละครแค่นั้นเอง ในเรื่องช่วงต้นจะเริ่มมาด้วยความที่ตัวเอกของเรานั้นความจำเสื่อม และก็หลงลืมเรื่องราวในอดีตไปทั้งหมดเลย ซึ่งเราก็จะได้รับความช่วยเหลือจากแก๊งสามสาวสามแม่ครัว โดยตัวละครแรกนั้นจะมีชื่อว่าหยางหยาง เป็นแม่พาที่จะคอยช่วยเหลือเราและเป็นห่วงเราซะเหลือเกินนะ แหม มีมีพิรุธนะเนี่ย ถัดมาตัวละครที่สองจะมีชื่อว่าซีเฉีย ง่ายๆเลยคือมาฮา ตัวละครสาวที่ขายขำที่สุดแล้วในเกมนี้ตอนช่วงต้น และตัวละครสุดท้ายก็คือไบจือ ตัวละครที่เปรียบเสมือนมันสมองของทีม แต่ว่าภาพจำของผมมักจะจำว่าตัวเนี้ยขาสวย ด้วยความที่เราความจำเสื่อมและมาสถานที่นี้เป็นครั้งแรก ตัวเอกของเราก็ได้ยิงประโยคคำถามสี่คำยอดฮิตที่เนื้อเรื่อง story ประมาณเนี้ยมักจะถามกัน เอ่อที่นี่ที่ไหนตัวของแก๊งสามสาวจึงบอกไปว่า ยินดีต้อนรับที่นี่คือดินแดนที่มีชื่อว่าหัวหลง เป็นสถานที่และภูมิลำเนาเนี่ยไม่ว่ายังไง มันก็จีนจีน และพวกเธอก็ได้ถามเรากลับมาว่า เออ คุณชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอ โดยตัวของเราเองนั้นจะสามารถพูดชื่อที่เราตั้งมาเองก็ได้ หรือจะบอกไปตรงๆว่าเราเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะเราก็เพิ่งจะบอกไปตะกี้นี่เองว่าความจำเสื่อม แต่ไม่ว่าจะตอบแบบไหนสุดท้ายแล้วภาพจำของเราและตัวละครในเกมนี้จะนิยามเราว่า Rover หรือ เอ เค เอ นักพเนจรนั่นเอง โดยจุดหมายปลายทางการเดินทางครั้งแรกของเราเนี่ยต้องไปยังสถานที่หนึ่งที่มีชื่อว่าจินโจ ซึ่งจินโจนั้นก็เปรียบเสมือนเมืองหลวงและป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดของหัวหลงนี้เอง โดยระหว่างการเดินทางไปที่จินโจนั้นเราก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง เช่นการที่เราไปพบเจอกับรูปปั้นมังกรและอยู่ดีๆเราก็หลอนเข้าภวังค์ไปพบเจอกับมังกรนั้นในความคิดเฉยเลย หรือเหตุการณ์ที่เราไปพบเจอกับรอยคลื่นแปลกๆตรงพื้น ซึ่งถ้าจะให้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ setting ของเนื้อเรื่องเกมนี้นั้น ทุกๆอย่างในเกมนี้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าคลื่นความถี่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ในมนุษย์ของตัวเราทุกคน สิ่งของหรือแม้แต่กีกี้ Tacet Discord ที่อยู่ตามรอบเมืองของเราอันนั้นก็เกิดมาจากคลื่นความถี่เหมือนกัน คือแม้แต่ภัยพิบัติในเกมนี้ยังเกิดมาจากคลื่นความถี่ที่มันปั่นป่วนเลยอะโดยมนุษย์คนไหนที่มีรอยปานคลื่นหรือที่ในเกมนี้เรียกว่า Tacet Mark นี้นั้น ตัวของบุคคลนั้นจะถูกนิยามใหม่เรียกว่า Resonator โดยพวกเขาจะสามารถใช้พลังงานคลื่นความถี่ที่มีอยู่ในตัว และแปรเปลี่ยนมาเป็นพลังงานในเชิงอัตลักษณ์พิเศษเฉพาะของตัวพวกเขาเองได้ ในขณะที่เราได้เข้าไปสำรวจรอยคลื่นที่อยู่ตรงพื้นนั้น ก็ได้มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นตรงคลื่นความถี่ตรงพื้น และหลังจากนั้นเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ก็ได้มี Tacet Discord ตัวหนึ่งเข้ามาโจมตีและท้าทายเรา โดยชื่อของ Tacet Discord ตัวนี้ก็คือคาวเลตหรือ เอ เค เอ อีกริดแห่งวูวา โจโจ้โพสฮ่อ <laughs> ฮ่อเฮ้ย มึงกล้าขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> มึงกล้าขนาดนี้เลยเหรอ สุดยอด Epic Fight กับบอสตัวแรกที่จะมาเป็นคู่มวยสอนเชิงการต่อสู้ของเกมนี้ให้กับเรา โดยช่วงนี้คุณก็จะสามารถเรียนรู้เทคนิคการต่อสู้ของเกมนี้ และซัดหน้าบอสไปพร้อมๆกันได้เลย แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นใครเก่งเจ๋งมาจากไหน ก็พ่ายแพ้ให้กับ skill พระเอกของเราอยู่ดี หลังจากที่เราเอาชนะคู่มวยตัวแรกของเกมนี้อย่างคาวเลตมาได้ ตัวของคาวเลตนั้นก็ได้ทิ้งรางวัลชิ้นงามเอาไว้ให้กับเรา โดยร่างสีทองที่เป็นประกายเหมือนกับคาวเลตตอนนี้ ในเกมจะเรียกว่า Echo ซึ่งจะเป็นคลื่นความถี่ที่หลงเหลืออยู่จากตัวของ Tacet Discord ที่สลายไป ในตอนนั้นตัวของยังหยางก็ได้บอกกับเราให้ใช้สิ่งของหนึ่งที่เรียกว่า Terminal ที่รูปร่างไม่ว่าจะดูยังไงเนี่ยมันก็น้ำเต้าชัดๆ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ มันเหมือนกับสมาร์ทโฟนในโลกแห่งความเป็นจริงของเราเลย แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดนะ คือสามารถใช้เป็นตัวกลางในการสื่อสารระยะไกล สามารถดูดซับ Echo เข้ามาในน้ำเต้า และก็นำมาใช้เป็นตัวช่วยเหลือในการต่อสู้ก็ได้ และถึงแม้ว่าจะไม่มีการ call face เหมือนกับสมาร์ทโฟนในโลกแห่งความเป็นจริงของเรา แต่สมาร์ทโฟนในเกมนี้ มันฉายภาพโฮโลแกรมเป็นภาพ สาม ดี ของตัวละครนั้นได้แบบเปียบๆเลยอะซึ่งไอเรามันก็อยากรู้อยากเห็นก็เลยลองทำตามที่อย่างๆแนะนำมา แต่ตัวของ terminal กลับแจ้งเตือนกลับมาว่า เฮ้ยแกอะเวลน้อยเกินไปปั๊มเวลมาเพิ่มก่อนนะ ก็คือในขณะนั้นอะเลเวลของ terminal เรายังแค่เลเวลศูนย์อยู่เลย แต่ยังไงการเดินทางครั้งนี้ก็ต้องดำเนินต่อไป จุดหมายปลายทางของเราก็ยังคงเป็นจินโจอยู่เหมือนเดิม ซึ่งในขณะที่เรากำลังจอยกับเรื่องนี้อยู่นั้น อยู่ดีๆ ก็มีเสียงหนึ่งดังตะโกนออกมาว่าแม่จ๋าหนูหิว ร่างกายและมือขวาของเรากลับควบคุมไม่ได้ และเอ็กโคคู่มวยคาวเลตของเรานั้นก็ได้ดูดซวบเข้ามาในมือขวาของเรา ซึ่งถ้าให้พูดง่ายๆ มันก็เหมือนกับประเพณีการจบการฝึกสอนจากครูมวยนั่นแหละ ในที่สุดก็ได้เปลี่ยนคลาสเป็นจักรพรรดิเงาสักที เมื่อจบเหตุการณ์นี้นั้นทั้งสามสาวก็ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ โดยจากปากและคำพูดของยางอย่างนั้นก็ได้บอกว่า ในตำนานนั้นจะมีองค์เทพเจ้ามาจุติในโลกมนุษย์ของเรา โดยตัวของท่านนั้นได้แปรเปลี่ยนพลังงานและควบแน่นกลายเป็นร่างมนุษย์ขึ้นมา โดยตัวของท่านนั้นได้สรรสร้างทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์หรือโลกา หรือแม้แต่ดินแดนอย่างหัวหลงเองนี้นั้น ก็ได้เกิดขึ้นมาเพราะท่านผู้นั้นนี่เอง และก่อนที่จะเว่นเวอร์ไปมากกว่านี้ กลุ่มของพวกเราก็ได้ถูกขัดจังหวะด้วยข้อความที่ส่งตรงมาจากศาลากลางเมืองจินโจ ภาพโฮโลแกรม สาม ดี ก็ได้ฉายออกมาจาก terminal ของเรา และเผยให้เห็นถึงรูปร่างของหญิงสาวทรงผม twintail คนหนึ่ง โดยตัวของหญิงสาวคนนี้จะมีชื่อว่าจิ้นสีหรือ เอ เค เอ waifu ในเกมนี้คนแรกของทุกคน รวมถึงผมด้วย ซึ่งตัวของจิ้นสีเองนั้นก็ <laughs> ซึ่งตัวของจิ้นสีเองนั้นก็ได้กล่าวประกาศแถลงการกับผู้คนที่อยู่ในเมืองจินโจทุกคน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเยี่ยมชมเมืองจินโจของเรา เพราะว่าเร็วๆนี้จะมีเทศกาลล่าพระจันทร์ซึ่งเป็นเทศกาลที่ขึ้นชื่อของเมืองจินโจอยู่แล้ว แต่ส่วนสำคัญของแถลงการนี้ที่จิ้นสีอยากจะพูดก็คือ เธออยากจะต้อนรับเราอย่างเป็นทางการ และเธอก็จะได้กล่าวคำพูดที่จะเป็นตัวจุดชนวนเปิดม่านการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของเรา ตัวของกลุ่มเรานั้นได้รอการมาถึงของท่านอย่างนานแสนนาน ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นการผจญภัยในดินแดนต่างๆ ในการตามหาความทรงจำที่หายไปของตัวเอกเรา และระหว่างทางเราก็จะได้มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ พร้อมกับได้สำรวจดินแดนต่างๆ ที่สุดแสนจะแฟนตาซี ไม่ว่าจะเป็นดินแดนสุดยอดขุมพลังของโลกนี้ที่มีสุดยอด เอ ไอ ในการตรวจจับสถานการณ์ต่างๆของโลกในใต้ดิน ดินแดนหมู่เกาะเขานภาที่ทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นถูกสตั๊กให้หยุดเวลาเอาไว้ ดินแดนแห่งเสียงเพลงและการเต้นรำที่ประชาชนทุกคนสามารถอยู่ร่วมกับเอ็กโคได้อย่างเป็นธรรมชาติ คลังเก็บของของตระกูลมหาเศรษฐีที่สูงเสียดฟ้า และสุดท้ายหอคอยคว่ำที่จะเฉลยเรื่องราวในอดีตของเราที่ตั้งอยู่ในเกลียวคลื่นกลางนภา และขอกล่าวยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม WutheringWaves หรือคลื่นโหมกระหน่ำที่ซัดสาด เกม WutheringWaves จะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี Open World ที่คุณสามารถสำรวจโลกในเกมนี้ได้เต็มที่เลยครับ ถ้าจะให้คุณนึกภาพง่ายๆ อ่า อันนี้ผมแค่พูดถึงแนวเกมที่คล้ายๆกันนะ มันเหมือนกับเกมเก่งจริงในค่ายโฮโยแล้วก็หอคอยเฟียวฟ้าวอะครับ อันนี้ผมพยายามหลบชื่อสุดๆแล้วนะ โดย gameplay หลักๆเกมนี้จะเน้นเรื่องการแอคชั่นจ๋าๆ เน้นหลบ เน้นเคาน์เตอร์มอนซะส่วนใหญ่ และเกมนี้มีการจัดทีมตัวละครไว้ใช้ผ่านคอนเทนต์ในเกมนี้ด้วยนะครับ โดยในหนึ่งทีมคุณจะมีตัวละครที่สามารถใช้ได้ในทีมนั้นอยู่ สาม ตัว ซึ่งแต่ละสล็อตในทีมของคุณนั้นถ้าผมแนะนำนะ ควรจะจัดตามนี้เลยครับ ตำแหน่งแรกที่ควรจะใส่เลยก็คือตำแหน่ง ดี พี เอส ในการทำ damage ตำแหน่งนี้สำคัญมากเลยครับ ถ้าให้เปรียบเทียบมันเหมือนกับ carry ในเกม MOBA เลยคุณ ต่อไปตำแหน่ง sub ดี พี เอส ตำแหน่งนี้คนค่อนข้างที่จะมองข้ามกัน แต่ก็สำคัญนะ เป็นตำแหน่งที่มีความสามารถในการช่วยทำ damage ให้ทีมได้ระดับหนึ่ง และก็ยังมีความสามารถในการช่วยเหลือทีมของคุณได้ดีระดับหนึ่งเลยด้วย หลักๆของตำแหน่งนี้คือจะมา boost damage ของตัวละคร ดี พี เอส ของคุณให้แรงมากขึ้นครับ คือชื่อตำแหน่งมันก็บอกอยู่แล้วไงว่าเป็น sub ดี พี เอส ไง และตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่ง sub healer อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสำคัญเหมือนกัน ตำแหน่งนี้จะมีความสามารถในการฟื้นฟู เอช พี ให้กับทุกตัวละครในทีมของคุณ แต่ผมขอนอกเรื่องสักนิดหน่อยละกัน คือตัวละครในตำแหน่งนี้เนี่ยคุณสามารถใช้ได้ตัวเดียวไปได้ทั้งทีมในเกมนี้เลยครับ พูดจริงนะ ยกตัวอย่างทีมที่ผมใช้ในการเล่นเกมนี้เป็นประจำนะ ห้า ทีม คุณจะสังเกตได้เลยว่าในตำแหน่ง sub healer ของทีมที่ผมใช้เนี่ย จะมีตัวละครหนึ่งที่ใช้เป็นประจำทุกทีมไปเลยครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันก็แค่ heal และ boost damage ให้กับทุกตัวละครในทีม ง่ายๆเลยก็คือคุณถูกใจตัวไหนในตำแหน่งนี้ใช้ตัวนั้นยาวๆได้เลยครับ และตัวละครแต่ละตัวใช้อาวุธไม่เหมือนกันด้วยนะครับ โดยในเกม WutheringWaves นี้คุณสามารถใช้อาวุธได้ทั้งหมด ห้า ประเภท ซึ่งจะมีดาบเล็ก ดาบใหญ่ หมัด โดรน และก็ปืนครับ โดยแต่ละตัวละครในเกมนี้จะ fix ไว้เลยว่าตัวละครนี้จะใช้อาวุธได้แค่ประเภทเดียวเท่านั้นนะ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครนี้ที่จะใช้ได้แค่ดาบเล็กเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าคุณไม่สามารถให้ตัวละครนี้ใช้โดรนหรือใช้ปืนเป็นอาวุธได้นะ แต่ว่าคุณสามารถใช้ดาบเล็กชิ้นอื่นให้กับตัวละครนั้นได้อยู่นะครับ และถัดจากอาวุธแต่ละประเภทแล้วทุกตัวละครในเกมนี้จะมีธาตุ fix เฉพาะของทุกตัวละครเอาไว้ด้วย ซึ่งก็จะมีทั้งหมด หก ธาตุเลือกสรรได้ตามที่คุณชอบได้เลยครับ โดยจะมีไฟ น้ำแข็ง ลม สายฟ้า แสง และก็ความมืดครับ และก็อยากจะบอกว่าธาตุในเกมนี้เนี่ยมันไม่มีชนะธาตุหรือแพ้ธาตุกันนะ ไม่มีแบบไฟชนะลม ลมชนะน้ำแข็ง น้ำแข็งชนะไฟ เกมนี้ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ ระบบธาตุในเกมนี้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณต่อสู้กับมอนธาตุไหน อย่าใช้ธาตุนั้นไปต่อสู้ครับ เพราะว่าศัตรูในเกมนี้เนี่ยจะมีค่าต้านทานธาตุตามธาตุของตัวละครศัตรูที่ใช้อยู่ตอนนั้นครับ และก็ขอนอกเรื่องอีกนิดนึงแล้วกันนิดเดียวนิดเดียว ในเกมนี้เนี่ยมันจะมี monster บางตัวที่มันชนะธาตุนั้นแบบไม่รับ damage สักกันนิดเลย คือใน ไอ ดี นั้นของคุณเนี่ยคุณปั้นตัวละครเอ่อธาตุแสงตัวเนี่ยแรงมากทำ damage ยิงทีเดียวสิบล้าน แต่ถ้ามาตีกับ monster ตัวนี้ที่มันชนะธาตุแสงเนี่ยมัน มันขึ้น Immune Damage นะมันมันไม่ลดสักนิดเลยนะ และในสถานการณ์นั้นคือคุณทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ต้องหนีแล้วก็ไปเปลี่ยนทีมที่มันใช้ธาตุอื่นมาต่อสู้แทนอะหลักๆแล้วธาตุในเกมนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องการปั้นทีมที่เหมาะกับธาตุนั้นๆซะมากกว่า แล้วถ้าคุณสงสัยว่าเออผมจะปั้นทีมนึงเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอะเริ่มแรกเลยนะครับตัวละคร ดี พี เอส ของคุณอะคือธาตุอะไรแค่นั้นเลย และหลังจากนั้นคุณค่อยใส่ sub ดี พี เอส ที่ช่วยเสริมความแรงของธาตุตัวละครนั้นให้แรงเพิ่มขึ้นครับ ส่วน sub healer อันนี้ตามที่บอกเลยถูกใจคนไหนใช้คนนั้นได้เลยครับ และในเกมนี้ยังมีวิธีการจัดทีมที่ไม่ต้องหมายว่า ดี พี เอส ของคุณใช้ธาตุอะไร แต่ไปโฟกัสกับเรื่องค่าอะไรที่ตัวละครนั้นต้องการซะมากกว่า ซึ่งผมจะข้ามตรงนี้ไปก็แล้วกันเพราะว่ามันจะลึกเกิน คือถ้าจะให้พูดถึงค่า status ตัวละครหรือว่าตัวละครนี้ต้องการค่าอะไรเนี่ย ผมว่าพวกคุณน่าจะฟังจนหูเปื่อยเลยอะและนอกจากการจัดทีมตัวละครที่ดีแล้ว การสวมใส่ option ที่ดีก็สำคัญเหมือนกันครับ โดยเราจะเรียกระบบนี้ว่าระบบ Echo ก็ง่ายๆเลยคือ มันเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ตัวละครนั้นเก่งขึ้นไปอีก และ Echo เนี่ยก็หามาง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นการไปตีมอนที่อยู่ตาม map หรือจะไปตีตาม Tacet Field ตามแต่ละธาตุที่เราต้องการฟาร์มเซตนั้นอยู่ก็ได้ ซึ่งมอนคอร์สหนึ่งคอร์สสามเนี่ยคุณสามารถหาได้จากวิธีนี้นะ แต่คอร์สสี่เนี่ยคุณต้องไปตีตามแต่ละสถานที่ที่มอนมันจะ spawn เช่นว่าบอสตัวนี้ต้องไปตีตามสถานที่นี้นะถึงจะ drop ให้ หรือจะเป็น monster ตัวนี้ที่ต้องไปจุด warp ของมันเองเท่านั้นถึงจะต่อสู้กับมันได้ และเซต Echo ในเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆบิวตัวละครกันฉ่ำเลยครับ และถ้าคุณสงสัยนะครับว่าตัวละครนี้ต้องใส่เซต Echo อันไหนดี ในเกมนี้ก็ยังมีระบบแนะนำเซต Echo ที่ดีที่สุดของตัวละครนั้นให้อยู่ด้วย และถัดมาเราจะมาพูดถึงคอนเทนต์ภายในเกมนี้กัน โดยคอนเทนต์หลักๆในเกมนี้ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ จะแบ่งได้เป็น สาม ประเภทตามนี้เลยครับ โดยจะมีสายเสพเนื้อเรื่องของเกม สายเน้นต่อสู้ผ่านคอนเทนต์ และก็สายสำรวจ map ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ ซึ่งส่วนตัวของผมนั้นจะอยู่ประเภทที่หนึ่งครับ เนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยคุณจะสามารถเล่นผ่าน quest หลัก quest รอง หรือจะไปอ่านตามหนังสือวิกิตามเว็บของเกมนี้ก็ได้ครับ โดยงานภาพกับงานเสียงของเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ คืองานเสียงของเกมค่ายคุโรเนี่ยมันดีตั้งแต่เกมพี่แล้วนะ และผมอยากจะบอกว่าในเรื่องของเกมนี้มันสุดยอดอยู่นะ แต่มันจะสุดยอดที่สุดตอนคุณเล่นในเรื่องถึง หนึ่งจุดสาม กับ สองจุดสอง อ่ะ อันนั้นแม่ง Absolute Cinema จัดๆเลย คือผมอยากจะแนะนำให้คุณเล่นเกมนี้เพราะว่าเนื้อเรื่องเลยอ่ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเกมนี้แม่งดีจริงๆ แต่ว่าคุณต้องเตรียมใจกับเกมนี้ไว้หน่อยนะว่าเกมนี้ไม่มีภาษาไทยกับแปลไทยให้นะครับ แต่ในเรื่องส่วนใหญ่ผมก็เล่นแล้วก็แปลให้ใน stream เก่าๆอยู่แล้วนะ และถัดมาสายต่อสู้ผ่านคอนเทนต์ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าดีจัดๆเหมือนกัน คือ movement ท่าทางตัวละครในการออก action การโจมตีเนี่ย มันดูเท่และ smooth มากๆ และด้วยความ setting ในเรื่องเกมมันเป็นแนวแฟนตาซีอยู่แล้ว ความอลังการในการออก skill หรือท่วงท่าเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า แสบตา และคอนเทนต์ใน patch หลังๆเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเยอะขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสายเล่นคอนเทนต์แบบสุดโหด หรือจะเป็นผู้เล่นสายเล่นคอนเทนต์ชิลๆเก็บเพชรมาเปิดตัวละครแค่นั้นก็มีเหมือนกัน และสุดท้ายสายสำรวจ map ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศบอกได้คำเดียวเลยว่าฟินครับบอกเลย เพราะว่า map ในเกมนี้เนี่ยมันกว้างกว้างแบบกว้างมากๆ กว้างกว่าปากผมในตอนนี้อีก คือในเรื่องช่วงแรกๆเนี่ย map มันก็กว้างพออยู่แล้วนะ แต่พอมา patch หลังๆเนี่ยคือมันกว้างและหลักๆเลยคือมันสวยแบบสวยมากๆเลยอะคือ map มันออกมาสวยจนผมสงสัยเลยว่าคนดีไซน์ map นี้เนี่ยเขาได้นอนกันบ้างหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วคือปกติมันก็สวยอยู่แล้ว แต่เกมนี้ก็ยังมีตั้งค่าในการ shader สีเกมในเกมนี้ด้วยนะครับ เช่นว่าคุณอยากจะให้สีสดขึ้นก็ปรับให้สีสด หรืออยากจะให้สี drop ลงก็สามารถทำได้เหมือนกัน และนี่ก็คือบรรยากาศในการสำรวจ map จากการตั้งค่าเฉดสีในเกมนี้ของผมเองครับ เอาล่ะ ผมว่าผู้เล่นหน้าเก่าน่าจะรอกันนานและเรามาพูดคุยเกี่ยวกับผู้เล่นหน้าเก่าที่อยากจะกลับมาเล่นเกมนี้กันดีกว่าสำหรับผู้เล่นหน้าเก่านะครับในเกมนี้ก็ยังมีกิจกรรม return ผู้เล่นที่จะกลับมาเล่นเกมนี้กันอยู่ด้วย โดยหลักๆแล้วก็จะมีเพชรในการสุ่มกาชาของอัพเลเวล Echo และก็ของจูนออฟลอง Echo ของอัพเลเวลตัวละครและก็ลูกบาศก์สีทองพลังงาน แต่ว่าแต่ว่าสำหรับใครที่จะกลับมาเล่นเกมในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเข้าเกมตอนนี้เด็ดขาด เพราะว่าจากข่าวล่าสุดอัปเดต patch สองจุดสาม เนี่ยจะอัปเดตระบบผู้เล่นที่จะกลับมาเล่นเกมนี้แจกของเยอะขึ้นมากเลยครับ โดยหลักๆนั้นของรางวัลมันก็ไม่ได้ต่างจากอันเก่าหรอกแต่คุณจะได้รับอบสีทองในการสุ่มกาชาอีก สิบ อัน และก็จะมี quest รายสัปดาห์พิเศษสำหรับผู้เล่นหน้าเก่าที่กลับมาเล่นเกมนี้ในช่วง patch ใหม่ด้วย และแค่นั้นยังไม่พอสำหรับผู้เล่นหน้าเก่าที่เป็นสายเติม เกมนี้ก็ยังจัดแพ็คสำหรับ return ผู้เล่นที่จะกลับมาเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าจากที่ผมไปดูข่าวมาเนี่ยคือคุณต้อง return กลับมาในช่วง patch หน้าเท่านั้นนะ นั่นก็หมายความว่าสำหรับผู้เล่นเก่าที่ดูคลิปนี้และยังไม่ได้อัพ patch ไป สองจุดสาม เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าเกมนี้เป็นอันขาดเลยนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดอบสีทองกับกิจกรรมสุดพิเศษนะนะ แต่ว่า <laughs> มันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าใน patch สองจุดสอง ครึ่งหลังนี้ มีตัวละครหนึ่งที่ผมแนะนำให้ทุกคนมีติด ไอ ดี ไว้เป็นสิริมงคลจะดีมากเลยครับ นั่นก็คือตัวละครอย่างชอคิปเปอร์เด็กเส้นของช่อง Hyonjin ของเรานี่เอง คือต้องบอกเลยว่าสำหรับผู้เล่นหน้าเก่าเนี่ยคุณต้องเลือกเส้นทางของตัวเองแล้วนะครับว่าอยากจะได้กิจกรรมสุดพิเศษของเกม หรือจะสุ่มกาชาตัวละครที่จำเป็นที่สุดในเกมนี้นะใครเข้ามาแหวนผ่านไมค์ผมตอนนี้วะเนี่ยและถ้าคุณอยากถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ส่วนตัวนะผมแนะนำว่าให้สุ่มได้ตัวของชอคิปเปอร์จะดีกว่าเพราะว่าตัวละครอย่างชอคิปเปอร์เนี่ยเมื่อคุณได้มาคุณจะเล่นกิจกรรมใน end game เนี่ยง่ายขึ้นมากเลยครับซึ่งสำหรับใครที่มีตัวละครอย่างชอคิปเปอร์อยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ข้ามช่วงนี้ไปรอ return patch หน้าจะดีกว่านะและก็สำหรับใครที่ยังไม่มีชอคิปเปอร์นะครับประเคนค่าสินสอดหาน้องเข้ามาใน ไอ ดี ของคุณให้ได้เลยนะแนะนำเลยเพราะว่าถ้าพลาดช่วงนี้ไปคุณไม่รู้เลยนะว่า rerun ตู้ของชอคิปเปอร์เนี่ยมันจะมาอีกทีตอนไหนอะดิ และสุดท้ายเราจะมาพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมคุณควรจะกลับมาเล่นในช่วงนี้ และควรจะเริ่มต้นเล่นเกมนี้ในตอนนี้ที่สุดเลย โดยเหตุผลหลักๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องความคิดเห็นส่วนตัวแล้ว เพราะว่าใน patch หน้า สองจุดสาม นี้จะเป็น patch ของการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีเต็มของเกม WutheringWaves นี่เอง แล้วคือผมจะบอกว่าทั้งอัปเดตทั้งอีเวนต์ทั้งตู้ตัวละครที่เข้ามาเนี่ยโอ้โห คุณไม่ควรพลาดมากๆเลยอะเพราะว่าตู้ตัวละครที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นเก่าก็ happy กันทุกคนแน่นอนครับและสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่อยู่ใน patch สองจุดสอง ก็ต้องบอกเลยว่าควรจะเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเพราะส่วนตัวของผมนะถ้าคุณเตรียมตัวก่อนครบรอบหนึ่งปีได้ไวเท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะมีเพชรในการสุ่มกาชา patch ใหม่และก็ได้เรียนรู้ mechanic ต่างๆในเกมนี้ก่อนใครเขาไงและผมก็ถือคติที่ว่าเรียนรู้ไว้ก่อนดีกว่าไปเรียนรู้อีกทีตอนภาคสนามครั้งแรกอะโดยเพชรที่คุณจะได้จาก patch อีเวนต์ สองจุดสอง เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะไม่เยอะมากแต่มันก็ดีกว่าไม่ได้ในช่วงนี้นะก็คือถ้าคุณขยันในช่วงนี้จริงๆคุณก็อาจจะได้เพชรและก็อบสีทองในการสุ่มกาชา patch หน้าอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ roll ได้เลยอะและถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นที่ชอบสำรวจ map อยู่แล้วแล้วก็บอกเลยว่าเก็บเพชรได้เพิ่มอีกเยอะเลยครับและเหตุผลถัดมาที่ควรจะเล่นวันนี้เลยนะครับก็คือคอนเทนต์ส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยมันจะเริ่มจริงๆก็ต้องผ่านกลางเกมไปก่อนเลยอะเพราะว่ามันจะมีเรื่องนึงเกี่ยวกับ Echo Set ใหม่ที่คุณต้องไปฟาร์มจาก patch ใหม่เท่านั้นและของอัพตัวละครของ patch ใหม่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าต้องไปหาฟาร์มจากแผนที่ใหม่เท่านั้นด้วยและแค่นั้นไม่พอเพราะว่ามันจะมีอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจ map แล้วอีเวนต์แบบนี้เนี่ยมันก็ต้องให้ไปสำรวจ map ใหม่อยู่แล้วไงก็คือถ้าคุณไม่เล่นเนื้อเรื่องแล้วก็ไป map ใหม่ช้าเท่าไหร่เนี่ยคอนเทนต์ใหม่ๆมันก็จะช้าตามไปด้วยนะและเหตุผลถัดมาเลยนะครับก็คือใน patch หน้านี้จะมีกิจกรรมที่คุณสามารถเล่นและนำของรางวัลนั้นนำไปแลกเป็นของรางวัลใน patch เก่าๆที่คุณอาจจะพลาดไม่ได้เล่นไปแล้วได้ด้วยนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือมันจะมีกิจกรรมที่คุณสามารถรับของรางวัลใน patch เก่าๆที่คุณพลาดไปได้อะคือสำหรับใครที่กลัวว่าอุ๊ยฉันมาเล่นช้าไปหรือเปล่าหรือว่าพลาดกิจกรรมช่วงไหนไปเนี่ยเกมนี้ก็ได้นำของรางวัลนั้นมาให้คุณได้รับในช่วง patch หน้าแล้วนะครับและเหตุผลสุดท้ายเลยนะครับที่ควรจะเล่นวันนี้ซึ่งไม่รู้ว่าคุณจะทันหรือเปล่านะก็คือในตอนนี้มีตัวละครอย่างชอคิปเปอร์มาให้สุ่มอยู่ครับเอ้ยอันนี้เหตุผลหลักที่สุดเลยนะจริงๆ เอาล่ะครับในที่สุดเนื้อหาของคลิปนี้ก็จบแล้วก็ทำคลิปนี้จนเสร็จสักทีในช่วงก่อนที่ patch สองจุดสาม จะมานี้ผมก็เลยขอโอกาสทำคลิปนำเสนอผู้เล่นหน้าเก่าแล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่เลยละกันซึ่งคลิปที่คุณดูอยู่ตอนนี้ผมใช้เวลาทำนานมากเลยนะถ้าคิดจริงๆก็ประมาณเกือบจะยี่สิบกว่าวันเลยอะแล้วบทส่วนใหญ่ที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นบทด้นสดทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าผมอยากจะให้คลิปนี้มันดูเป็นธรรมชาติดูเป็นกันเองแล้วก็ดูเรียวที่สุดเลยไงคือในช่วงที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยผมคิดกับหัวตัวเองอยู่เสมอเลยนะว่าผมพูดมากเกินไปหรือเปล่าวะแล้วบทที่ผมนำมาเสนอเนี่ยมันรวบรัดพอที่คุณจะชอบไหมและสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าอุ๊ยทำไม Hyonjin ลงคลิปช้าจัง Hyonjin ไปไหนมาเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องขอโทษคนดูทุกคนด้วยนะครับที่รอดูคลิปผมอะเพราะว่าส่วนตัวของผมแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตั้งแง่กับคลิปตัวเองแบบสูงมากเลยนะคือผมจะคิดในหัวตลอดเลยว่าเออช่วงนี้ควรจะพูดแบบไหนดีช็อตนี้ควรจะใส่เพลงอะไรให้มันเข้ากับบทเออบริบทนั้นๆอะเนี่ยลิ้นพันนะและก็ใช่ครับ ส่วนตัวผมนั้นเป็นคนที่พอพูดเยอะและลิ้นมันจะพันกัน <laughs> แล้วก็ต่อจากเมื่อกี้ที่ว่าผมเป็นคนที่ตั้งแง่กับคลิปตัวเองมากใช่ไหม คือผมอ่ะอยากจะให้คลิปมันออกมาดีที่สุดให้คนดูชอบอ่ะ แล้วคือไหนๆก็มีโอกาสในการทำคลิปแบบนี้แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดไปเลยละกัน เผื่อว่าถ้าในอนาคตผมได้กลับมาดูคลิปตัวเองแล้วมันจะได้แบบไม่ต้องเสียดายไงในช่วงนั้น แล้วส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตั้งเป้าหมายกับตัวเองสูงด้วย แต่คลิปนี้ผมไม่หวังอะไรมากแล้ว ขอแค่คนดูชอบแล้วก็คนดูเกิน หนึ่งพัน คนก็พอแล้วอะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคนดูทุกคนลิ้น ขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูจนมาถึงจุดนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆ แล้วก็อยากให้คนดูทุกคนรักเกมนี้เหมือนที่เดฟก็รักเราเหมือนกันนะ ครับ
I love you.
และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรในเกมคลื่นโหมกระหน่ำที่ซัดสาดนี้ครับ